สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาพบกันกับฝนพารวยนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยมีแนวทางเด็ดๆนะครับ มาฝากมาตอนให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับ กับแนวทางรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 16 นะครับ เดือน 3 66 นะครับ แนวทางของฝนพารวยมีเอียงแน่นะครับ ก็มารอติดตามมารอฟังไปนำกันนะครับ ตัวเลขความฝันเด้อนะครับ 150 นะครับ 156 นะครับ แล้วก็ตัวเลขย้ำในมื้อนี้เด้อท่านผู้ชม ตัวเลขย้ำในวันนี้นะครับ ตัวเน้นได้มาใหม่นะครับ 375 ตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับ 375 ตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ตัวเลขที่ปล่อยออกไปแล้วนะครับ 150 นะครับ 156 นะครับ แล้วก็มื้อนี้มีเพิ่มเติมก็คือ 375 นะครับ ตัวเดียวเน้นๆเด้อท่านผู้ชมนะครับ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะค่อยตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นเด้อ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลหรือใต้ดินนะครับ เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ